งครึ่งตอนเช้า เป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกายสุขภาพใจครับ วันนี้เรื่องนี้น่าสนใจมากมาจากหนังสือชื่อ From Strength to Strength Finding Success, Happiness and Deep Purpose in the Second Half of Life โดย Arthur Brooks. Second Half of Life ครับ ช่วงหลัง ครึ่งหลังของชีวิต ทำยังไงถึงจะมีความสุข ความสำเร็จและเป้าหมายที่ลุ่มลึก แปลว่าอยู่อย่างมีความหมาย มีความสุขและมีคุณภาพด้วย ครึ่งหลังนะครับ ฉะนั้นคุณอายุสัก สามสิบ สามสิบ กว่านี่คุณต้องเริ่มคิดแล้วว่าชีวิตส่วนที่เหลือเป็นอย่างไร ประเด็นหลักคือว่าคนส่วนใหญ่ประสบความสำเร็จในครึ่งแรกของชีวิต ด้วยความแข็งแกร่งแบบที่เรียกว่า first curve คือแบบโค้งแรก คือความคิดเร็ว จำดี แข่งขันสูง อายุมากขึ้น ความสามารถนี้ก็ค่อยๆแผ่วลง หลายคนก็อาจจะรู้สึกหมดค่า กลัวว่าจะตกกระแส แต่เอาก็จริงๆแล้วเนี่ยหนังสือเล่มนี้บอกเลยว่า ความสามารถอาจจะลดลงตามวัยเป็นเรื่องธรรมชาติ สมองและพลังของการแข่งขัน ก็อาจจะลดลงในวัย สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ การยึดติดกับอดีตก็เป็นทุกข์สิครับนี่แต่ว่าเราสามารถย้ายจากความสำเร็จภายนอกสู่ความสำเร็จภายในครับ คือพออายุจะอยู่ครึ่งหลังเนี่ยก็คือเลิกแข่งขันกับคนอายุที่น้อย หันมาพัฒนาภูมิปัญญา ให้คำปรึกษาช่วยสร้างคนรุ่นต่อไป แล้วก็หาความหมายที่ลึกกว่าคำว่าความสำเร็จมันต้องลึกกว่าความสำเร็จด้วยครับ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากอาชีพหรือชื่อเสียงละ มันมาจากการที่มีความสัมพันธ์ที่ดี และการมี purpose เป้าหมายที่ช่วยคนอื่น ฝึกความกตัญญู การปล่อยวาง ยอมรับความแก่ว่ามันเป็นธรรมชาติ การมีความกตัญญูช่วยให้รู้สึกถึงความสำเร็จ แม้จะไม่มีชื่อเสียงแบบเดิมก็ตาม เรียกว่า mindset second curve และอันนี้คือโค้งที่สองและ mindset นั้นปรับให้มันดีอย่างตั้งใจ หาความชัดเจนว่าฉันจะให้คุณค่าอะไรกับคนอื่นนะ ไม่ได้คิดแต่ตัวเองอย่างเดียวแล้วนะ เน้นการสอนแบ่งปันประสบการณ์ สร้างผลทางบวกที่ยั่งยืนมากกว่า พูดง่ายๆคือความสำเร็จที่แท้จริงในครึ่งหลังของชีวิต คือการเปลี่ยนจากการสร้างชื่อเสียงเพื่อตัวเราเอง สู่การสร้างคุณค่าเพื่อคนอื่น ด้วยภูมิปัญญาความสงบ และความ รู้สึก อยากจะทำให้คนอื่น เพื่อความสุขของตัวเราเองครับ ติดตามไปครับน่าสนใจอย่างยิ่ง
ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live ภาคสุขภาพกายสุขภาพใจค่ะ วันนี้นะคะเราอยากชวนคุยเรื่องความรู้สึกที่เอ่อหลายคนอาจจะเคยเจอหรือกำลังเจออยู่เงียบๆก็ได้ค่ะ คือความรู้สึกเหมือนแบบไปต่อไม่ได้แล้ว ถึงทางตันแล้ว ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เคยพุ่งมากๆสำเร็จมากๆในงานในธุรกิจหรือเป็นที่ยอมรับมากๆ เราจะลงมาดูกันจากมุมมองของบทความเรื่องกับดักความสำเร็จ แล้วก็งานวิจัยเรื่องสมองที่เปลี่ยนไปตามวัยด้วยค่ะว่า เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วแล้วเราจะหาทางไปต่อยังไงให้มันมีความหมายนะคะ ลองมาเจาะลึกกันค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ตอนที่เราแบบทุ่มเทสุดตัวทำงานหนักมาก แล้วผลออกมาดีเยี่ยมเลย มีแต่คนชม คนยอมรับ เรารู้สึกดีกับตัวเองมากๆเลยใช่ไหมคะ ภูมิใจ มีเป้าหมายชัดเจน มันเติมเต็มสุดๆ แต่พอเวลาผ่านไปสักพัก อืม ความรู้สึกนั้นมันมันเริ่มจางๆไป ความคิดมันไม่ปรูดปราดเหมือนเก่า ไอเดียที่เคยเสนอแล้วว้าว ตอนนี้กลับไม่ค่อยมีใครซื้อเท่าไหร่ เริ่มเห็นคนรุ่นใหม่ ๆ เข้ามา แล้วก็แอบมีคำถามในใจลึกๆนะคะว่า หรือว่าเรากำลังจะหมดความสำคัญแล้วจริง ๆ ซึ่งไอ้ความรู้สึกแบบนี้นะคะ มันไปตรงกับสิ่งที่อาร์เธอร์บรูคส์เขาเรียกว่ากับดักความสำเร็จหรือ success addiction trap เลยค่ะ คือมันไม่ใช่แค่หมดไฟธรรมดานะคะ แต่มันเหมือนเราไปเอ่อเสพติดความรู้สึกสำเร็จครั้งก่อนๆนะคะ พอความรู้สึกนั้นมันเริ่มหายไป ซึ่งมันก็เป็นธรรมชาตินะคะ แต่เรากลับยิ่งโหยหาพยายามไล่ตามมันหนักขึ้น ทั้งที่จริง ๆ ตัวเราเองหรือสถานการณ์มันก็เปลี่ยนไปแล้ว มันเหมือนวิ่งไล่เงาตัวเองเลยนะคะ
แล้วประเด็นที่น่าสนใจมากคือปรากฏการณ์นี้เนี่ยมันสอดคล้องกับเรื่องชีววิทยา เรื่องการเปลี่ยนแปลงของสมองเราตามวัยด้วยนะครับ ในทางภาษาวิทยาเนี่ยเราจะพูดถึงสติปัญญาหลักๆ สอง แบบครับ แบบแรกคือความฉลาดแบบลื่นไหล หรือ fluid intelligence อันนี้คือความสามารถในการคิดเร็ว แก้ปัญหาเฉพาะหน้าปุ๊บปั๊บ เรียนรู้ไวมากครับ ซึ่งความสามารถด้านนี้มักจะพีคสุดๆ ช่วงอายุ สามสิบ ปลายๆ หรือ สี่สิบ ต้นๆ เนี่ยแหละครับ ตัวขับเคลื่อนความสำเร็จช่วงแรก ๆ ของหลาย ๆ คนเลย
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจว่ามันเป็นพลังช่วงแรก
ครับผม แต่ในขณะเดียวกันนะครับ เราก็มีสติปัญญาอีกแบบที่เรียกว่า ความฉลาดแบบตกผลึก หรือ crystallized intelligence อันนี้คือคลังความรู้ประสบการณ์ปัญญาที่สะสมมาครับ ความสามารถในการมองภาพรวม เชื่อมโยงเรื่องซับซ้อนได้ดี การให้คำปรึกษาหรือการสอน การถ่ายทอดความรู้ ซึ่งความสามารถด้านนี้เนี่ยอ่ามันไม่ได้ลดลงตามวัยนะครับ ตรงกันข้ามเลย มันกลับจะยิ่งพัฒนาลึกซึ้งขึ้น แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ อาจจะไปถึงอายุ หกสิบเจ็ดสิบ หรือมากกว่านั้นอีก มันจึงไม่ใช่การถดถอยนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนชนิดของความสามารถที่เรามีอยู่
พอฟังอาจารย์อธิบายเรื่องสมองเราก็เข้าใจมากขึ้นนะคะ แต่ว่าพอลึกถึงความรู้สึกจริง ๆ ของคนที่ติดอยู่ในกับดักนั้นนะคะ การจะยอมปล่อยวางความรู้สึกเก่งแบบเดิมๆ ที่เคยทำให้เราพุ่งทะยานเนี่ย อืม มันคงยากมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะถ้าเราเคยแบบเมามันกับความสำเร็จนั้นมากๆอ่ะ มันเหมือนต้องยอมรับว่าเราไม่เร็วเท่าเดิมแล้ว
ไม่ใช่ไปต่อต้านมัน จริง ๆ แล้วกับดักที่แท้จริงอาจไม่ใช่แค่ fluid intelligence ที่มันลดลงตามธรรมชาติ แต่คือตัวตนหรืออัตตาแบบเดิม ๆ ที่เรายึดติดไว้นะครับ ที่มันขวางไม่ให้เราหันไปใช้ประโยชน์จาก crystallized intelligence ที่กำลังเพิ่มขึ้นมาแทน แต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งนะครับ การที่เรายอมปล่อยวางความสำเร็จแบบเร็ว ๆ แรง ๆ นั้นได้เนี่ย มันอาจจะเปิดประตูไปสู่คุณค่าหรืออิทธิพลในรูปแบบที่มันเอ่อลึกซึ้งกว่าและยั่งยืนกว่าเดิมก็ได้นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ มองแบบนี้แล้ว มันก็ไม่ใช่การหมดไฟหรือถอยหลังสินะคะ แต่มันคือการเปลี่ยนบทบาทเพื่อไปใช้จุดแข็งใหม่ที่เรามีแทน เหมือนเหมือนนักรบที่เคยเก่งมากๆในแนวหน้า พอถึงจุดหนึ่งก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นนักวางแผน หรือแม่ทัพที่ใช้ประสบการณ์ มองภาพรวม วางกลยุทธ์ระยะยาวได้ดีกว่า หรือจากคนที่เคยเป็นศิลปินเดี่ยว ต้องเด่นอยู่คนเดียว ก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นอาจารย์ เป็น mentor คอยปั้นคนรุ่นต่อไปแทน
ใช่เลยครับ เป็นการเปลี่ยนจากการลงมือทำเอง doing ไปสู่การเป็น being หรือการนำทาง guiding มากขึ้น ลองนึกภาพผู้บริหารเก่งๆ นะครับ ที่เคยปิดดีลเก่งมากๆ พออายุมากขึ้น มีประสบการณ์ มีความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ก็อาจจะเปลี่ยนไปเก่งเรื่องการสร้างวัฒนธรรมองค์กร การวางวิสัยทัศน์ยาวๆ หรือการให้คำปรึกษาที่คมคายแทน ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันต้องใช้ crystallized intelligence ทั้งนั้นเลยครับ การเปลี่ยนผ่านตรงนี้ ถ้าเรายอมรับและปรับตัวได้นะครับ มันอาจจะนำไปสู่ความรู้สึกเติมเต็มที่เอ่อมีความหมายมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เพราะมันไม่ใช่แค่ความสำเร็จของเราคนเดียวแล้ว แต่มันเป็นการสร้างประโยชน์ให้วงกว้างขึ้น
งั้นสรุปได้ว่าความรู้สึกติดกับหลังความสำเร็จช่วงแรก ๆ เนี่ย มันมีคำอธิบายทั้งในแง่จิตวิทยา คือการเสพติดความสำเร็จ และในแง่ชีววิทยาคือสมองที่เปลี่ยนไปนะคะ แต่แทนที่เราจะมองว่ามันคือการถดถอย การทำความเข้าใจเรื่องความฉลาดสองแบบนี้ คือแบบลื่นไหลที่ค่อยๆ เปลี่ยนไปเป็นแบบตกผลึกเนี่ย ก็สามารถชี้ทางให้เราเจอเออบทบาทใหม่ ๆ ได้ บทบาทที่ยังทำให้เรารู้สึกมีคุณค่า มีความหมายในชีวิต ผ่านการใช้ปัญญา ประสบการณ์ แล้วก็การช่วยเหลือชี้แนะคนอื่น ซึ่งอาจจะให้ความสุขความพอใจที่มันลึกซึ้งไปอีกแบบหนึ่งเลยก็ได้นะคะ
ครับผม และนี่ก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจต่อยอดไปอีกนะครับ คือการเปลี่ยนแปลงนี้จริง ๆ แล้ว มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่วงการอาชีพอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือโอกาสในการนิยามคุณค่าของตัวเองใหม่เลยก็ว่าได้ ที่นอกเหนือไปจากความสำเร็จแบบเดิมๆ ที่เราอาจจะเคยยึดติดมานาน เรื่องวิถีชีวิตโค้งที่ สอง ที่พูดถึงการเปลี่ยนแปลง การค้นพบความหมายใหม่ ๆ นะครับ โดยเฉพาะหลังอายุ ห้าสิบ
ใช่ค่ะ เป็นกรอบความคิดที่เอ่อมองชีวิตเขามองชีวิตเหมือนกราฟนะคะ มีสองช่วง โค้งแรกก็ที่เราคุ้นๆกันดีช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวไล่ตามความสำเร็จชื่อเสียงอะไรแบบนั้น
อ่าฮะช่วงพีคๆของชีวิต
ใช่ค่ะ แต่พอถึงจุดหนึ่งกราฟชีวิตมันอาจจะไม่ได้พุ่งขึ้นตลอดไป มันมีโค้งที่สองรออยู่ ซึ่งเอ่อโค้งนี้จะเน้นไปที่เรื่องความหมาย การช่วยเหลือคนอื่น การทำประโยชน์มากกว่า ซึ่งจุดนี้ล่ะค่ะที่ข้อเขียนบอกว่าหลายคนอาจจะเอ่อพลาดไปหรือมองข้ามไป
น่าสนใจ งั้นวันนี้เรามาทำความเข้าใจแก่นของแนวคิดนี้กันหน่อย ว่าการเปลี่ยนผ่านที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ คือที่ผมสะดุดใจนิดนึง คือที่ก็บอกว่าคนส่วนใหญ่พลาดโค้งที่สองเนี่ย เพราะอะไรนะครับ
เพราะมัวแต่เอ่อพยายามยึดติดอยู่กับโค้งแรกนะคะ เหมือนกับว่ายังอยากให้กราฟมันพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ แม้ว่าข้างในอาจจะเริ่มรู้สึกว่างเปล่า หรือว่ามันไม่ใช่แล้วก็ตาม
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือยังยึดติดความสำเร็จแบบเดิม
ใช่ค่ะ ซึ่งก็น่าเสียดายนะ เพราะโค้งที่สองเนี่ยจริง ๆ แล้วมีอะไรดีๆ ให้ค้นหาเยอะเลย อาจจะเติมเต็มชีวิตได้มากกว่าด้วยซ้ำ
ๆ งั้นเราลองมาดูภาพโค้งแรกที่ข้อเขียนเขาอธิบายไว้ก่อนไหมครับ ว่าลักษณะมันเป็นยังไง
ได้เลยค่ะ โค้งแรกก็คือช่วงวัยหนุ่มสาววัยทำงานตอนต้นๆ พลังขับเคลื่อนหลักๆ เลยก็คือความทะเยอทะยาน อยากพิสูจน์ตัวเอง อยากประสบความสำเร็จที่เอ่อจับต้องได้
การสร้างตัวตนสร้างชื่อเสียงตำแหน่งการงานอะไรพวกนั้น
ถูกต้องค่ะ ช่วงที่ทุกคนพยายามไต่เต้าให้สูงสุดเท่าที่จะทำได้
แต่ประเด็นคือข้อเขียนเขาชี้ว่าโค้งแรกเนี่ยมันมีจุดอิ่มตัวของมันเอง แล้วก็จะค่อยๆ ลดระดับลงตามธรรมชาติเลย
ใช่ค่ะ นี่คือจุดสำคัญ ปัญหามันอยู่ที่ว่าหลายคนอาจจะยอมรับตรงนี้ไม่ได้
คือพยายามฝืน
พยายามฝืน พยายามยื้อสุดกำลัง ให้กราฟมันยังพุ่งขึ้นอยู่ ซึ่งตรงเนี้ยแหละค่ะ ที่ข้อเขียนเรียกว่าเป็นกับดัก
กับดักเพราะอะไรครับ
เพราะการฝืนมันอาจจะนำไปสู่ความเหนื่อยล้า ความเบิร์นเอาท์หรือความรู้สึกว่าชีวิตมันกลมกลวงอะค่ะ
อืม
ทีนี้แนวคิดโค้งที่สองก็เลยเข้ามาเสนอทางเลือกใหม่ เป็นเหมือนกราฟที่กลับมาสูงขึ้นอีกครั้งได้ แต่ว่าแกนมันเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนแกนหมายถึงว่า ไม่ได้วัดกันที่เรื่องเดิมๆแล้ว
ใช่ค่ะ ไม่ใช่การแข่งขันเพื่อตัวเองเป็นหลักแล้ว แต่เป็นการค้นหาความหมายที่มันเอ่อลึกซึ้งกว่านั้น
แล้วแกนใหม่ที่ว่านี้มันมันคืออะไรบ้างครับ ที่ทำให้กราฟกลับมาสูงขึ้นได้
ข้อเขียนจะเน้นไปที่อย่างเช่น การช่วยเหลือผู้อื่น การแบ่งปันประสบการณ์ ความรู้ที่เรามี การเป็นพี่เลี้ยงให้คนรุ่นใหม่ ๆ หรือการสร้างผลกระทบดีๆ ให้สังคม การสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายจริง ๆ การนำด้วยใจเมตตา หรือแม้แต่การค้นหาความสงบภายในตัวเองค่ะ
โหฟังดูเหมือนการเปลี่ยนโฟกัสแบบจากข้างนอกเข้ามาข้างในเลยนะครับ จากความสำเร็จที่วัดได้ง่าย ๆ ไปสู่คุณค่าที่มัน เอ่อ ลึกซึ้งกว่า จับต้องยากกว่า แต่ยั่งยืนกว่า
ใช่เลยค่ะ ใช่เลย ข้อเขียนเขาย้ำเลยนะคะว่านี่ไม่ใช่การถดถอยหรือว่าลดลงนะ แต่มันคือการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญ เป็นการเปลี่ยนจากอ่าการเน้นได้มา acquiring ไปสู่การให้ไป contributing ซึ่งจริง ๆ มันคือการเติบโตในอีกมิติหนึ่งเลย
มีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆไหมครับในข้อเขียน
มีค่ะ มีหลายตัวอย่างเลย เช่นอ่านักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานวิจัยมาทั้งชีวิต พออายุมากขึ้น ก็ค้นพบความสุขใหม่ ความหมายใหม่ในการไปเป็นครู ถ่ายทอดความรู้สร้างแรงบันดาลใจให้เด็ก
อ๋อ ครับครับ
ๆ หรืออดีต ซี อี โอ ที่เคยบริหารองค์กรใหญ่โต พอถึงช่วงโค้งสอง ก็ผันตัวมาเป็นที่ปรึกษา เป็น mentor ให้กับผู้นำรุ่นใหม่ๆ ด้วยความเต็มใจ ไม่ได้หวังตำแหน่งอะไรแล้ว
เหมือนเป็นการส่งต่อ
ใช่ค่ะ หรือศิลปินที่ช่วงแรก ๆ อาจจะสร้างงานเพื่อชื่อเสียง การยอมรับ พอก้าวเข้าสู่โค้งสองก็กลับมาสร้างงานจากใจจริง ๆ ทำในสิ่งที่ตัวเองรักจริง ๆ ไม่ได้แคร์ว่าใครจะว่ายังไง
ภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ ตัวอย่างพวกนี้มันสะท้อนการให้ความสำคัญกับการสร้างคุณค่า การเชื่อมโยงจริง ๆ แล้วแล้วถ้าเราอยากจะเตรียมตัวเข้าสู่โค้งที่ สอง แบบสวยๆ แบบราบรื่น มีคำแนะนำอะไรบ้างไหมครับ จากในข้อเขียน
มีค่ะ และเป็นประเด็นที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ เลย คือเขาแนะนำว่าให้เริ่มเตรียมตัวก่อนที่โค้งแรกจะเริ่มลงด้วยซ้ำ
ฮะ เตรียมตัวก่อนเลยเหรอครับ ไม่ใช่รอให้รู้สึกแย่ก่อนแล้วค่อยคิด
ใช่ค่ะ ไม่ต้องรอให้ถึงจุดนั้น เขาแนะนำว่าให้เริ่มมองหา หรือเริ่มสร้างทักษะใหม่ ๆ ที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับงานโดยตรงก็ได้ แต่เป็นอะไรที่มันเติมเต็มจิตใจเรา
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
อาจจะเป็นงานอดิเรกที่เราสนใจ การเรียนรู้เรื่องใหม่ ๆ ปรัชญา หรือแม้กระทั่งการฝึกฝนเรื่องความอ่อนน้อมถ่อมตน การเปิดใจรับฟังคนอื่นมากขึ้น และที่สำคัญมากๆ เลยคือการลงทุนในสิ่งที่มันยั่งยืนจริง ๆ ที่ไม่ใช่แค่ความสำเร็จทางวัตถุ หรือตำแหน่งหน้าที่การงาน
การลงทุนในสิ่งที่ยั่งยืน หมายถึงพวกความสัมพันธ์ ครอบครัว เพื่อนฝูง หรือว่าหลักยึดทางใจ ปรัชญาชีวิตอะไรแบบนั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ สิ่งเหล่านี้จะเป็นเหมือนสมอ เป็นรากฐานที่แข็งแรงมาก ๆ เวลาที่เราต้องเปลี่ยนผ่านเข้าสู่โค้งที่สองอ๋อ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่เขาเน้นมาก ๆ เลยนะคะ คือเรื่องศิลปะแห่งการปล่อยวาง หรือ the art of detachment
การปล่อยวาง ฟังดูสำคัญมากเลยนะครับ มันคือการปล่อยวางอะไรบ้างครับ
หลักๆ ก็คือการปล่อยวางตัวชี้วัดความสำเร็จแบบเดิมๆ ของโค้งแรกนะคะ พวกตำแหน่ง เงินทอง ชื่อเสียง หรือความคาดหมายเดิมๆ ที่เราเคยมี หรือแม้แต่อัตตา ความเป็นตัวตนของเราที่เคยผูกติดกับความสำเร็จเหล่านั้น
อืม เข้าใจครับ คือต้องยอมรับว่านิยามความสำเร็จมันเปลี่ยนไปแล้ว
ใช่ค่ะ ข้อเขียนบอกว่าความสุขและความสำเร็จในโค้งที่สองเนี่ย มันไม่ได้มาจากการพยายามยึดติดกับสิ่งเก่าๆเดิมๆ แต่มาจากการเปิดใจรับความสุขในรูปแบบใหม่ ที่เกิดจากการสร้างความหมาย การให้และการเชื่อมโยงกับผู้คนกับโลกรอบตัว
สุดยอดเลยครับ มันคือการเปลี่ยนนิยามความสำเร็จ ความสุขด้วยตัวเองจริง ๆ สรุปแล้วแนวคิดวิถีชีวิตโค้งที่สองนี่ เหมือนชวนให้เรามองชีวิตในมุมที่กว้างขึ้นเยอะเลยนะครับ ไม่ใช่แค่การปีนเขาขึ้นไปยอดเดียวแล้วก็จบ แต่มันอาจจะมีการลง การเปลี่ยนผ่าน เพื่อจะปีนขึ้นยอดเขาอีกลูก ที่อาจจะไม่ได้สูงเท่าเดิม แต่ให้วิว ให้ความหมายที่แตกต่างออกไป
ใช่ค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากเลยค่ะ มันคือการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ในรูปแบบที่อาจจะเปลี่ยนไป เน้นความลึกซึ้ง ความหมาย ความยั่งยืนมากขึ้น
ครับ เป็นแนวคิดที่เอ่อชวนให้กลับมาคิดทบทวนเส้นทางชีวิตตัวเองจริง ๆ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับว่า ไอ้พลังที่เคยผลักดันเราตอนหนุ่มๆสาวๆเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปเป็นความเข้าใจชีวิตที่เอ่อลึกซึ้งขึ้นได้ยังไง คือแหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยเอ่อเขาชี้ให้เห็นว่าความทะเยอทะยานเนี่ยมันเหมือนดาบสองคมเหมือนกันนะ ด้านหนึ่งมันก็เป็นพลังสร้างสรรค์แหละ ที่จำเป็นเลย แต่ว่าถ้าเราไปยึดติดกับมันมากไป มันอาจจะกลายเป็นกับดักได้ยังไง อันนี้คือที่เราจะมาคุยกัน
ใช่ค่ะ คือประเด็นสำคัญเลยนะคะ ความทะเยอทะยานที่เอ่อถ้าเราไม่ได้กลั่นกรองมันดีๆเนี่ย มันอาจจะทำให้เราไปผูกคุณค่าตัวเองไว้กับปัจจัยภายนอกซะเยอะ อย่างเช่นตำแหน่งหน้าที่การงาน ชื่อเสียงหรือว่าเงินทอง ซึ่งจริงๆของพวกนี้มันก็เอ่อไม่ได้ยั่งยืนเสมอไปใช่ไหมคะ
ครับผม
พอเวลาผ่านไปมันอาจจะเปลี่ยนไปได้ ซึ่งถ้าใจเราไปยึดตรงนั้นมากๆ พอมันหายไปหรือลดลง ก็อาจจะทำให้รู้สึกเอ่อว่างเปล่าได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ มันก็เลยเชื่อมกับที่บทความเตือนไว้ว่า ถ้าเราไม่ปรับมุมมองตัวเองเนี่ย พออายุมากขึ้นเอิ่มอาจจะกลายเป็นคนแบบขี้อิจฉาหรือรู้สึกขมขื่นไม่พอใจอะไรง่าย ๆ อันนี้น่ากลัวเหมือนกันนะครับ แล้วแล้วทางแก้หรือวิธีปรับตรงนี้มันควรจะเป็นยังไงครับ
ค่ะ ในบทความเขาก็แนะนำว่าให้ลองบ่มเพาะสิ่งที่เรียกว่าความสงบภายในใจดูค่ะ
ความสงบภายในใจ
ใช่ค่ะ แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องหยุดนิ่งหรือว่าไม่ทำอะไรเลยนะคะ คือมันเป็นการเปลี่ยนจุดที่เราใช้วัดคุณค่าตัวเองมากกว่า จากเดิมที่อาจจะมองแค่ความสำเร็จเรื่องงานตำแหน่งหรือเอ่อการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตลอดเวลา
อืม ครับ
ก็ให้ลองเปลี่ยนมาเป็นการฝึกมองสิ่งที่เรามีอยู่ด้วยความรู้สึกขอบคุณจริงๆ แล้วก็หันมาหาคุณค่าจากข้างในตัวเองนี่แหละค่ะเป็นหลัก
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เหมือนเปลี่ยนวิธีให้คะแนนความสุขของตัวเองเนาะ ไม่ได้อิงกับภายนอกอย่างเดียว แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องการแทนที่อีโก้ด้วยความสงสัยใฝ่รู้ อันนี้หมายถึงว่าลดความยึดมั่นถือมั่นลงหน่อย ว่าฉันต้องถูกเสมอ ฉันต้องดูดีอะไรแบบนี้ แล้วก็เปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ มากขึ้น แล้วก็เอ่อเปลี่ยนจากที่เราอยากจะเป็นจุดสนใจ มาเป็นการช่วยเหลือคนอื่นแทนใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ คือลดความเป็นตัวเราลง แล้วก็เพิ่มการมองออกไปข้างนอกมากขึ้น แล้วเขาก็มีแนวทางปฏิบัติที่แบบจับต้องได้ให้ด้วยนะคะ อย่างแรกเลย อันนี้น่าสนใจมาก คือการทำสิ่งที่เรียกว่า รายการสิ่งที่ต้องตัดออก หรือ reverse bucket list นะคะ
Reverse bucket list
ใช่ค่ะ คือให้เราลองกลับมาดูว่า เอ๊ะ มีเป้าหมายอะไร ความเชื่ออะไร หรือภาระอะไรที่เราเคยแบกแบกไว้ แต่ตอนนี้เออมันอาจจะไม่สำคัญกับชีวิตเราแล้วจริง ๆ ก็ได้ ก็ให้เราลองตัดสินใจแบบขีดฆ่ามันออกไป หรือปล่อยวางมันไปซะ
เหมือนการเป็นการดีท็อกซ์ความคิด หรือว่าจัดบ้านครั้งใหญ่ให้ชีวิตเลยนะครับ เคลียร์ของที่ไม่ใช่ออกไป เพื่อให้มีที่ว่างสำหรับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ เข้ามาแทน
ใช่เลยค่ะ เป็นการจัดลำดับความสำคัญใหม่ ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นว่าจะโฟกัสไปที่ไหน
อืม
แล้วก็มีอีกข้อค่ะ คือการลองหาเป้าหมายที่มันใหญ่กว่าตัวเราเอง
ใหญ่กว่าตัวเอง
ค่ะ อาจจะเป็นเรื่องความเชื่อ เรื่องศาสนา หรือการอุทิศตัวเพื่อสังคม เพื่ออุดมการณ์บางอย่าง หรือเพื่อคนรอบข้างก็ได้ และข้อสุดท้าย อันนี้อาจจะฟังดูเอิ่มท้าทายความคิดนิดหน่อย คือการลองพิจารณาถึงความตายค่ะ
ความตาย
ใช่ค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าให้ไปเศร้าหมองนะคะ แต่เพื่อให้เราเห็นชัดๆเลยว่า ในเวลาจำกัดที่เรามีเนี่ย อะไรคือสิ่งที่เป็นแก่นสาระสำคัญของชีวิตเราจริง ๆ กันแน่
อืม พอฟังทั้งหมดแล้วเนี่ยมันเหมือนกับการเดินทางนะครับ ที่เราไม่ได้ทิ้งไอ้ความมุ่งมั่นทะเยอทะยาน เดิมไปซะหมด แต่เหมือนกับเราปล่อยให้มันได้เอ่อเติบโตขึ้น ได้เปลี่ยนรูปไปเป็นปัญญา ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานที่มันมั่นคงกว่า ยั่งยืนกว่า เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนเปลี่ยนจากการปีนเขาที่มองแต่ยอดอย่างเดียว มาเป็นการดูแลสวนที่เราเน้นการบ่มเพาะการเติบโตจากข้างในใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ สรุปก็คือการเดินทางจากความทะเยอทะยานไปสู่ปัญญาเนี่ย มันคือการปรับมุมมอง ปรับจุดโฟกัสในชีวิตเรานั่นแหละค่ะ ไม่จำเป็นต้องทิ้งความมุ่งมั่นเดิมไปทั้งหมดนะคะ แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะใช้พลังงานนั้นอย่างเข้าใจมากขึ้น มีสติมากขึ้น แล้วก็สร้างความหมายที่มันลึกซึ้งกับตัวเอง แล้วก็โลกรอบตัวเราได้มากขึ้นด้วยค่ะ เราจะมาคุยกันถึงแนวคิดดีๆ จากบทความหนึ่งค่ะ ชื่อว่าปั้นสุขบั้นปลายคุณค่าเหนือกาลเวลา คือบทความนี้เขานำเสนอว่าเอ่อช่วงสุดท้ายของชีวิตเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นแบบค่อยๆ หายไปเงียบๆนะคะ แต่มันสามารถเป็นช่วงเวลาที่แบบมีความหมายที่สุดได้จริง ๆ ค่ะ
ครับ เป็นแนวคิดที่เผมว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ แกนหลักที่บทความพูดถึงเนี่ยก็คือการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญ จากเดิมที่เราอาจจะเน้นเอ่อความสำเร็จภายนอกมาก ๆ พวกชื่อเสียงเงินทองตำแหน่งอะไรแบบนั้นนะครับ ให้เปลี่ยนไปสู่เป้าหมายที่อยู่ข้างในตัวเรามากขึ้น ซึ่งเอ่อนี่แหละครับคือกุญแจสำคัญเลยสู่ความสุขจริง ๆ ในช่วงวัยสัก เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ ปี
อืมโห ค่ะ ในบทความมีการอ้างอิงถึงเอ่อคุณบรูคส์ด้วยใช่ไหมคะ ที่เขาบอกว่าคนที่มีความสุขมากๆในวัยนั้นน่ะ กลับไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่แบบรวยที่สุดหรือว่าดังที่สุดเสมอไป แต่คือคนที่สร้างการเปลี่ยนแปลงข้างในตัวเองได้สำเร็จ เออ ตรงเนี้ยน่าสนใจมากเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้มันเป็นยังไงเหรอคะ
ครับ บทความเขาแจกแจงไว้หลายด้านเหมือนกันนะครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องการให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ คือให้คุณค่ากับเรื่องนี้มากกว่าความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือว่าสถานะทางสังคมไปเลย เพราะพอถึงจุดหนึ่งแรงผลักดันภายนอกมันอาจจะน้อยลง แต่ไอ้สายใยที่เรามีกับคนรอบข้างนี่แหละครับ มันหล่อเลี้ยงใจเราจริง
จริงด้วยค่ะ ความสัมพันธ์นี้สำคัญจริง ๆ นะคะ
ๆ ใช่ครับ แล้วก็มีเรื่องของการเอ่อฝึกปล่อยวาง ปล่อยวางสิ่งที่มันนอกเหนือการควบคุมของเรา อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ โดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้น อาจจะต้องเจอการเปลี่ยนแปลงเรื่องสุขภาพ หรือบทบาทที่เปลี่ยนไป การยอมรับได้ปล่อยวางได้นี่นำมาซึ่งความสงบมากๆเลยครับ
อืม การปล่อยวางนี่ฟังดูเหมือนต้องใช้เวลาฝึกฝนทางจิตใจพอสมควรเลยนะคะ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีครับ อีกประเด็นที่น่าสนใจคือ การแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ คือไม่ใช่แค่สอนหนังสือนะครับ แต่เป็นการส่งต่อภูมิปัญญาที่เรามีที่สั่งสมมาตลอดชีวิต บทความมองว่านี่เป็นการสร้างคุณค่าและความหมายอีกแบบทำให้เรารู้สึกว่า เออ เรายังมีประโยชน์นะ ยังเป็นที่ต้องการอยู่
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ยังมีเรื่องการฝึกให้อภัย ทั้งให้ตัวเองแล้วก็ให้คนอื่นด้วย รวมถึงการบ่มเพาะความศรัทธาแล้วก็ความรักในความหมายที่มันกว้างขึ้น ทั้งหมดนี้แหละครับ คือปัจจัยที่นำไปสู่ความสุข ความสงบข้างในแบบลึกๆเลย
ค่ะ มีประโยคนึงในบทความที่ดิฉันว่ามันคมคายมากๆเลย สรุปแนวคิดนี้ได้ดีมาก ที่เขาบอกว่า ความสำเร็จคือการได้ในสิ่งที่ต้องการ ความสุขคือการต้องการในสิ่งที่มี มันเหมือนเป็นการเปลี่ยนมุมมองจากข้างนอกเข้ามาข้างในชัดเจนเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ประโยคนี้สรุปได้ดีมากจริง ๆ มันคือการมองว่า เออเราไม่จำเป็นต้องวิ่งไล่หาสิ่งใหม่ ๆ ตลอดเวลา แต่ให้หันมามองสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ชื่นชมมัน เห็นคุณค่ามัน
แล้วการที่เราจะต้องการในสิ่งที่มีได้จริง ๆ เนี่ย มันต้องทำยังไงเหรอคะ บทความพอจะแนะนำไหมคะ
ครับ บทความชี้ว่ามันไม่ใช่การหยุดพัฒนานะครับ แต่เป็นการเปลี่ยนจุดสนใจ จากการแสวงหาสิ่งที่ยังไม่มี มาเป็นการเชื่นชมสิ่งที่มีอยู่แล้วในปัจจุบันทำได้ผ่านการฝึกความกตัญญูรู้คุณ การยอมรับในสิ่งที่เป็น แล้วก็การหาความสุขจากเรื่องง่าย ๆ ในชีวิตประจำวัน อาจจะแค่การได้นั่งมองธรรมชาติ การคุยกับคนที่เรารัก หรือแค่อยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ มันคือการเปลี่ยนจากการไล่ล่ามาเป็นการดื่มด่ำกับสิ่งที่มีอยู่ครับผม
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ มันเชื่อมโยงกับอีกแนวคิดที่บทความพูดถึงเหมือนกันนะคะ เรื่องที่ว่าการเกษียณไม่ใช่การเกษียณจากความหมาย แต่เป็นการเกษียณเข้าสู่ความหมาย อันนี้ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะ มันต่างจากที่เราเข้าใจเรื่องเกษียณทั่วๆไปยังไง
ตรงประเด็นเลยครับ การเกษียณเข้าสู่ความหมายเนี่ย คือการมองว่าช่วงหลังเกษียณมันไม่ใช่การหยุดพัก หรือแบบถอนตัวออกมาเฉยๆ แต่มันโอกาสให้เราได้ทบทวน ได้ออกแบบชีวิตบทใหม่ ที่ขับเคลื่อนด้วยเป้าหมายจากข้างในจริง ๆ มันคือการตั้งคำถามกับตัวเองว่า เออ เราอยากจะทิ้งอะไรไว้เบื้องหลัง ไม่ใช่แค่เงินทองนะครับ แต่เป็นคุณค่า เป็นภูมิปัญญา และมีใครบ้างที่ต้องการสิ่งที่เราพอจะมอบให้ได้ แล้วก็ความสุขเล็กๆ น้อยๆอะไรบ้าง ที่เราอยากจะใช้เวลาอยู่กับมันทุกวัน มันคือการเปลี่ยนจากการทำงานเพื่อเลี้ยงชีพ มาการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายจริง ๆ ครับ
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นช่วงเวลาที่มีศักยภาพมากๆเลยนะคะ เหมือนที่บทความใช้คำว่า ไม่มีอะไรเหลือให้พิสูจน์ แต่มีทุกอย่างเหลือให้มอบให้ มันให้ความรู้สึกเหมือนเราปลดปล่อยตัวเองจากแรงกดดันภายนอก แล้วหันมาเน้นเรื่องการให้ การเป็นตัวเองอย่างเต็มที่
ใช่ครับ ประเด็นนี้สำคัญมากเลย บทความมองว่านี่ไม่ใช่จุดจบของการเติบโตนะครับ แต่เป็นโอกาสให้เราเติบโตในมิติที่มันลึกซึ้งกว่าเดิม คือด้านจิตใจ ด้านจิตวิญญาณ เป็นช่วงที่เราสามารถเข้าถึงความสมบูรณ์ ความเป็นอิสระ ความฉลาดทางปัญญา หรือความเข้มแข็งจากข้างในจริง ๆ อาจจะเรียกว่าเป็นช่วงที่ศักยภาพภายในของเรา มันเบ่งบานเต็มที่ก็ได้ครับ
ค่ะ และนั่นก็คือการเจาะลึกแนวคิดจากบทความปั้นสุขบั้นปลายคุณค่าเหนือกาลเวลานะคะ ประเด็นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ การจะพบความสุข ความหมายในบั้นปลายชีวิตเนี่ยตามมุมมองของบทความนี้ มันเกิดจากการเปลี่ยนจุดสนใจ จากความสำเร็จภายนอก มาสู่การเติบโตข้างใน การให้ค่ากับความสัมพันธ์ การแบ่งปันแล้วก็การชื่นชมสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะคะ บทความนี้ก็ทิ้งคำถามให้เราได้คิดตามกันนะคะว่า ถ้าเราไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้ว แต่มีทุกอย่างพร้อมจะให้ เราจะเริ่มให้อะไรเป็นอย่างแรก เพื่อปั้นความสุขในวันนี้ของเราได้บ้าง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Suthichai live ภาคสุขภาพค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Suthichai live ภาคสุขภาพนะครับ จันทร์ถึงศุกร์เรามาเล่าเรื่องหนังสือข้อมูลงานวิจัย ที่ทำให้สุขภาพเรา จิตใจร่างกายดีขึ้น เสาร์อาทิตย์ผมอ่านหนังสือดีๆให้ฟัง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ